ทุกคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็เป็น ทุ่งนาเนาะจ้ะ มีทางเข้าไปค่ะทุกคนเนาะเป็นสระน้ำลึกๆค่ะพี่น้อง ใส่รถดำทั้งนั้นเด้อจ้ะแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นาอีกทุ่งหนึ่งค่ะอยู่ ก็บ่ไกลปานใดดอกค่ะพี่น้องขี่รถไปตาม ถนนอีกจักหน่อยก็เลี้ยวซ้ายห่วงข้างหลังค่ะเพื่อนๆหลานเป็นคนเอาไปแช่นะคะเพื่อนๆเนาะประมาณ4 โมงกว่าๆค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ฟังเพิ่งทำด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าแต่ก็เกี่ยวไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะพี่น้องอุ้ยท้อง ทุกคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็เป็น ทุ่งนาเนาะจ้ะ มีทางเข้าไปค่ะทุกคนเนาะเป็นสระน้ำลึกๆค่ะพี่ประมาณ4 โมงกว่าๆค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ น้องก็จะเอาน้ำไปเอาเขาไปแช่เนาะค่ะทุกคนเนาะ จ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ ห่วงข้างหลังค่ะเพื่อนๆหลานเป็นคนเอาไปแช่นะคะเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศยามแลงแดดอ่อนๆจักหน่อยค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะบรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใส สวยงามมากมายค่ะพี่น้อง ให้ดูวิวบรรยากาศทุกคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็เป็น ทุ่งนาเนาะจ้ะ มีทางเข้าไปค่ะทุกคนเนาะเป็นสระน้ำลึกๆค่ะพี่เดือนนะคะทุกคนเนาะ แถวนี้ก็จะใช้น้ำเหมืองไฟฟ้าทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่เหมือง น้ำทะเลไหลมาตาม นี่ขวามือนี่เพิ่นกะเพิ่งหว่านค่ะเพื่อนๆเนาะ เพิ่งทำก็มีเพิ่งหว่านก็มีนะพี่น้องนี่ดำมาจากไก่ดินพี่น้อง ใส่รถดำทั้งนั้นเด้อจ้ะแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วห่วงข้างหลังค่ะเพื่อนๆหลานเป็นคนเอาไปแช่นะคะเพื่อนๆเนาะฟ้าสวยงามมากมายค่ะพี่น้อง ดูบรรยากาศข้างทางนะคะแถวนี้จะเป็น นาดำทั้งนั้นค่ะพี่น้อง งามข้างงามยามแลงมาจะเอาข้าวปลูกไปแช่น้ำค่ะพี่น้อง เอาซื้อข้าวปลูกมาจะเอาข้าวปลูกไปแช่น้ำที่นาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ จะให้ดูค่ะ ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้อง ชมวิวไปก่อนนะคะพี่น้อง ก็จะเอาข้าวปลูกไปแช่น้ำนะคะพี่น้องให้ดูบรรยากาศ อันนี้ใส่รถดำเด้อค่ะพี่น้องเป็นแถวเป็นแนว แถวนี้ก็ตอนสายๆก็ออกไปนาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะไปดูพ่อบ้านเพิ่นย่ำนาเนาะเตรียมจะหว่านนะคะมื้อนี้ก็ เอาไปแช่คืนนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พาเพื่อนๆชมวิวกันจ้า วันนี้หยุดค่ะเพื่อนๆวันนี้หยุดอยู่บ้าน ตอนสายๆก็ออกไปนาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะไปดูพ่อบ้านเพิ่นย่ำนาเนาะเตรียมจะหว่านนะคะวันนี้ก็ เอาไปแช่คืนนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็นี่ขวามือนี่เพิ่นก็เพิ่งหว่านค่ะเพื่อนๆเนาะ เพิ่งทำก็มีเพิ่งหว่านก็มีนะพี่น้องนี่ดำมาจากไกลไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะบรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใส สวยงามมากมายค่ะพี่น้องให้ดูวิวบรรยากาศข้างทางไปเด้อจ้าแถบนี้ก็ อันกำลังบ่ทันได้เฮ็ดก็มีค่ะพี่น้องพู้นมองไปไกลๆกำลังไถก็มีกำลังย่ำก็มีนะ นานๆจะได้มาถ่ายแบบนี้ทีนึงนะคะเพื่อนๆนะส่วนมากก็จะเดินถ่ายเอาค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นนั่งรถแต๊กนะ พาเพื่อนๆชมวิวกันจ้า วันนี้หยุดค่ะเพื่อนๆวันนี้หยุดอยู่บ้าน ตกทุ่งนารอบๆนะคะพี่น้อง อันนี้คุณหลานด้วยจ้ะพี่น้อง คุณหลานขี่รถแต๊กค่ะพี่น้องรถไถนาพ่วงลืนนี้ก็หว่านนะคะอันนี้แถบนี้ก็น่ารถดำคือกันค่ะพี่น้อง จ้ะ สวยงามค่ะทุกคนค่ะ ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้อง ชมวิวไปก่อนนะคะพี่น้อง พี่น้องให้ดูวิวข้างทางไปก่อนนะคะพี่น้องท้องฟ้าเมฆสวยลอยตาม ลอยสวยงามมากมายค่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงค่ะ ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้อง ชมวิวไปก่อนนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะบรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใส สวยงามมากมายค่ะพี่น้อง ให้ดูวิวบรรยากาศสายๆก็ออกไปนาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะไปดูพ่อบ้านเพิ่นย่ำนาเนาะเตรียมจะหว่านนะคะวันนี้ก็ เอาไปแช่คืนนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งต้นข้าวก็ยังไม่แตกกอนะคะเพราะว่าเพิ่งทำได้ประมาณ น่าจะ2 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆเนาะ นาอีกทุ่งหนึ่งค่ะอยู่ ก็บ่ไกลปานใดดอกค่ะพี่น้องขี่รถไปตาม ถนนนี่จักหน่อยก็เลี้ยวซ้าย สวยงามเนาะกำลังดำได้ประมาณน่าจะครึ่งเดือนแล้วค่ะพี่น้องเพิ่งจะดำได้ครึ่งเดือนนะพี่น้องอ่ะเพิ่งดำมันก็จะมองเห็นแต่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องให้ดูวิวข้างทางไปก่อนนะคะพี่น้องท้องฟ้าเมฆสวยลอยตาม ลอยสวยงามมากมายค่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลง สวยงามเนาะกำลังดำได้ประมาณน่าจะครึ่งเดือนแล้วค่ะพี่น้องเพิ่งจะดำได้ครึ่งเดือนนะพี่น้องอ่ะเพิ่งดำมันก็จะมองเห็นแต่น้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะประมาณ4 โมงกว่าๆค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะ พี่น้อง ใช้รถดำทั้งนั้นเด้อจ้าแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วค่ะ ก็จะเอาข้าวปลูกไปแช่น้ำนะคะพี่น้องให้ดูบรรยากาศ อันนี้ใส่รถดำเด้อค่ะพี่น้องเป็นแถวเป็นแนว แถวนี้ก็เพื่อนๆเนาะ รถสาลี่ค่ะพี่น้องแถวบ้านพี่น้อง เรียกกันยังไงเนาะค่ะทุกคนเนาะ เป็นรถไถนาแล้วก็พ่วง ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้อง ชมวิวไปก่อนนะคะพี่น้อง ก็จะเอาข้าวปลูกไปแช่น้ำนะคะพี่น้องให้ดูบรรยากาศ อันนี้ใส่รถดำเด้อค่ะพี่น้องเป็นแถวเป็นแนว แถวนี้ก็เพื่อนๆเนาะ รถสาลี่ค่ะพี่น้องแถวบ้านพี่น้อง เรียกกันยังไงเนาะค่ะทุกคนเนาะ เป็นรถไถนาแล้วก็พ่วง พาเพื่อนๆชมวิวกันจ้า วันนี้หยุดค่ะเพื่อนๆวันนี้หยุดอยู่บ้าน ตกทุ่งนารอบๆนะคะพี่น้อง อันนี้คุณหลานด้วยจ้ะพี่น้อง คุณหลานขี่รถแต๊กค่ะพี่น้องรถไถนาพ่วงปลาสวยงามมากมายค่ะพี่น้อง ดูบรรยากาศข้างทางนะคะแถวนี้จะเป็น นาดำทั้งนั้นค่ะพี่น้อง งามข้างหน้าค่ะพี่น้องให้ดูวิวข้างทางไปก่อนนะคะพี่น้องท้องฟ้าเมฆสวยลอยตาม ลอยสวยงามมากมายค่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงน้องก็จะเอาน้ำไปเอาเขาไปแช่เนาะค่ะทุกคนเนาะ จ้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงแดดอ่อนๆจักหน่อยค่ะ ไปเรื่อยๆจักหน่อยก็สิเลี้ยวซ้ายค่ะพี่น้อง ชมวิวไปก่อนนะคะพี่น้อง พี่น้อง ใส่รถดำทั้งนั้นเด้อจ้าแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วพ่อบ้านก็ไปไถอีกทุ่งหนึ่งค่ะทุกคน
ว่างว่าง
ค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ ให้ดูวิวธรรมชาติไปด้วยค่ะพี่น้อง ใส่รถดำทั้งนั้นเด้อจ้าแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วนะ สวยงามเนาะกำลังดำได้ประมาณน่าจะครึ่งเดือนแล้วค่ะพี่น้องเพิ่งจะดำได้ครึ่งเดือนนะพี่น้องอ่ะเพิ่งดำมันก็จะมองเห็นแตะน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะพ่วงข้างหลังค่ะเพื่อนๆหลานเป็นคนเอาไปแช่เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะเป็น ทางเพิ่งทำเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าแต่ก็เกี่ยวไปแล้วรอบนึงแล้วค่ะพี่น้องอุ้ยท้องบรรยากาศข้างทางไปเด้อจ้าแถบนี้ก็ อันกำลังบ่ทันได้เฮ็ดก็มีค่ะพี่น้องโอ้ยมองไปไกลๆกำลังไถก็มีกำลังย่ำก็มีนะไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ่ายค่าไฟเอาค่ะเพื่อนๆ เพิ่นกำลังดึงน้ำใส่เนาะค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็ใช้รถดำนะคะเพื่อนๆเนาะพี่น้อง ใส่รถดำทั้งนั้นเด้อจ้าแถบนี้พี่น้องเป็นแถวเป็นแนวดีดีข้าวเพิ่นก็งามคักงามแน่ค่ะพี่น้องกำลังหว่านปุ๋ย น่าจะหว่านปุ๋ยรอบแรกแล้วนะคะสายๆก็ออกไปนาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะไปดูพ่อบ้านเพิ่นดำนาเนาะเตรียมจะหว่านนะคะมื้อนี้ก็ เอาไปแช่คืนนี้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งปะรืนนี้ก็หว่านนะคะอันนี้แถบนี้ก็นารถดำคือกันค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะทุกคน ทุ่งนารอบๆนะคะพี่น้อง อันนี้คุณหลานเด้อจ้ะพี่น้อง คุณหลานขี่รถแต๊กค่ะพี่น้องรถไถนาพ่วงไฟฟ้านะคะพี่น้องเนาะ จ่ายค่าไฟเอาค่ะเพื่อนๆ